1 วันกับนักประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นมา Get Ready with me with the PR Review กันนะคะ เราจะไปถึงที่ทำงานประมาณ 7:30ค่ะ แล้วก็จะเตรียมข่าวหาข่าวไว้อ่านนะคะ เราจะจัดเรียงแต่ละข่าวที่จะอ่านให้สอดคล้องเชื่อมโยงกันค่ะ ซึ่งจะเป็นข่าวที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะคะ
Wow!
จัดรายการเสียงไร้สายเสร็จ 9 โมงก็มีประชุมสภาต่อค่ะ
ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งต่อที่ประชุม
งานประชาสัมพันธ์ก็ไปถ่ายภาพทำข่าวค่ะ เสร็จจากการประชุมสภาก็กลับมาที่สำนักงานเพื่อเคลียร์แฟ้มนะคะ มีเจ้าตัวเล็กอยู่ด้วย ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมค่ะ ก็จะเป็นแฟ้มที่ผู้บริหารลงนามแล้วนะคะ เราก็ต้องเอาออกจากแฟ้มนะคะ เรื่องไหนยังไม่ได้ดำเนินการก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าอันไหนทำเสร็จแล้วก็เอาเก็บเข้าแฟ้มเลยนะคะ จริงๆเราเป็นคนที่ไม่ถนัดงานเอกสารเลยนะคะ แต่เมื่อได้รับมอบหมายแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ ก็พยายามเรียนรู้อยู่ค่ะ พอพักเที่ยงเราก็แอบไปเปลี่ยนชุดนะคะ ออกไปหาอะไรเย็นๆดื่ม โชคดีมากที่ข้างที่ทำงานมีร้านกาแฟนะคะ แต่อีฉันสั่งแตงโมปั่นจ้า แล้ววันนี้ไม่ออกไปกินข้างนอกเช่นเคยนะคะ สั่งก๋วยเตี๋ยวสีจันมา น่ากินมากทุกคน หมูตุ๋นอร่อยมาก บางวันฉันก็เคลียร์งานจนค่ำนะ โชคดีที่มีเจ้าเด็กเป็นกำลังใจค่ะ เป็นคนไม่ชอบปล่อยให้งานค้างค่ะ ยังไงก็ต้องทำให้เสร็จวันนี้